สินให้สัญญาณครับซ้ายเปิดโค้งเข้าไปลูกนี้แล้วมีโอกาสได้มงเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูนำตั้งแต่นาทีที่เจ็ดครับจากคนนี้ครับธีรศิลป์แดงดา หนึ่งศูนย์ครับ
ก็เป็นประตูที่สามของธีรศิลป์แดงดาในฤดูกาลนี้แล้วนะครับแหมสวยงามจริงๆครับจังหวะที่ มาริโอยูรอฟสกี้เปิดฟรีคิกให้ โอ้โหสวยงามครับธีรศิลป์เติมขึ้นมาโหม่งครับสุดปัญญาที่บีละเกิดพุทธาจะเซฟเอาไว้ได้นะครับ แล้วนะครับธีรศิลป์แดงดา เอาตัวบังแล้วก็พลิกยิงนะครับ ต้องชมวีระเกิดพุทธาครับเกมนี้ซูเปอร์เซฟจริงๆครับลูกนี้
เปิดขึ้นมาทางด้านขวานะครับสมุทรเพชรเปิดตัดเข้ามาด้านในลูกนี้พยายามที่จับบอลไม่ตั้งเท้าแล้วยกแล้ว ยังไปไม่ได้เหมือนกันแล้วให้ลูกนี้กลายเป็นสั้นเกินไปแล้วหลุดไปแล้วจังหวะนี้มีโอกาสได้ซัดเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ที โอ ที เอส ซี ตีเสมอได้สำเร็จครับจากมากินดีฮอฟ โอ้แล้วเสียประตูง่ายๆครับเมืองทอง ไอออกไปนะครับ ทีโอทีมีโอกาสแล้วจังหวะนี้ประกิตชิปบอลแล้วบอลไปชนคานครับโอ้โหเกือบที่จะเสียประตูเหมือนกันครับ โอ้เมืองทองโชคดีมากครับไม่เสียประตูที่สอง ให้กับเอกภูมิตัดเข้าในได้สวยธีรศิลป์มีโอกาสโยกอีกแล้วแล้วจังหวะนี้เข้าขวาเข้ามาพาบอลลุยเข้าไปแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งเมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูที่สองจากธีรศิลป์แดงดาครับในนาทีที่แปดสิบหกครับซัดเต็มข้อด้วยขวาลูกนี้
ลูกนี้ต้องขอบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆนะครับของธีรศิลป์แดงดา กระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษครับแล้วก็ยิงแบบเลือดเย็นจริงๆครับ ธีรศิลป์แดงดา จะเป็นประตูชัยของเมืองทอง ในลูกนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลานี่เหลือแค่ห้านาทีเองนะครับจะหมดเวลาแล้ว
โอ้แล้วเป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ครับดูจังหวะของธีรศิลป์โยกจังหวะนี้แล้วเข้าขวาเนี่ยซัดบอลลูกนี้ เข้าไปตุ่มตาข่ายครับ ประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ครับธีรศิลป์แดงดาโอ้ซัดได้มันจริงครับจริงๆแล้วมีโอกาสก่อนหน้านี้เลยครับเกือบที่จะแฮตทริกได้เหมือนกันครับ